สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องนะ มาวันนี้มาดูกันตอนช่วงกลางวันแทนนะคะ ไม่รู้จะเป็นเรื่องราวของใคร ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้แล้วก็อยากทราบดีๆนะคะ แม่หมอขอให้ออกมาใช่แล้วตรงแล้วก็ใกล้เคียง กับเพื่อนๆที่เข้ามารับดูรับชมในช่วงเวลานี้กันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์ เป็นขวัญและกำลังใจเป็นเพื่อนกันในช่องไปยาวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจช่องทาง YouTube หรือช่องทาง TikTok นะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอทักหาแม่หมอได้โดยตรงเลยนะคะ แม่หมอจะมีคิวอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่ใช่แปลว่าจะทั้งวันแบบนั้น เพราะฉะนั้นนะทักมาสอบถามเวลาและคิวก่อนได้ แพ็กเกจการดูดวงมีแบบดูแบบละเอียดยิบเลยก็มีค่ะ ที่เป็นศาสตร์ขั้นสูงนะ โดยใช้ศาสตร์ของพรหมญาณนั่นแหละค่ะ ไปจนถึงศาสตร์เบื้องต้นจากการสับไพ่สิบสองใบ เออ มันจะมีความแตกต่างกันมากพอสมควรในแต่ละแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ ความลึกในเรื่องของการดูก็จะต่างกันด้วยในแต่ละแบบนะ ใครสนใจจะดูกับแม่หมอเนี่ยปลายเดือน เอ่อ ปลายปีแล้วเนาะ บางคนอยากจะเช็คเป็นรายปี แล้วก็เช็คละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาดูแพ็กเกจใหญ่ไปเลย ก็จะเป็นช่วงช่วงเวลานี้แหละนะ ถ้าเกิดใครอยากดูทักถามหาแม่หมอได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ อ่า มีใครบางคนที่คุณกำลังนึกถึงแม่หมอว่า มันน่าจะมีอะไรดีๆกับเขาในเรื่องของความรัก เพราะไพ่ความรักมันปรากฏขึ้นเลย เด่นชัดเลยนะ ถ้า พวกคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ คนคนนี้บอกว่าเขารักคุณ เขายังคงรักคุณเสมอ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เคยเลิกลาตัดจบห่างหายกันไปแล้ว แล้วคุณมานั่งส่องเขาอยู่เนี่ย แม่หมอก็จะบอกว่าคนคนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยลึกๆ เพราะเนี่ยมันคือมหาสมุทรนะ ใต้ก้นมหาสมุทรสำหรับสำรับนี้ เพราะฉะนั้นลึกๆแล้วคนคนนี้ในใจเขายังมีคุณอยู่ เขายังไม่ได้ใครมาแทนที่คุณอยู่เลยนะ <coughs> แต่เดี๋ยวดูให้ขยายต่อไปค่ะ ว่านี่คืออดีตปัจจุบันอนาคตนะ เป็นคนที่เรียกได้ว่า อ่า อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ หรือบางคนอาจจะแต่งงานกันแล้ว เพราะนี่มันเป็นพ่อแม่ลูกนะคะ ไพ่สิบเหรียญเป็นลักษณะของคนที่มีแต่ความรัก มีการเติมเต็มให้กันและกัน เคยแต่งงานหรือว่าแต่งงานกันแล้วใช้ชีวิตด้วยกันแล้วมีลูกสร้างครอบครัวด้วยกันแล้ว หรือถ้าเป็นคนที่ห่างหายตัดจบไปก็คือเป็นคนที่เคยเป็นครอบครัวกับคุณมาก่อน หรือเคยคิดวางแผนอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ อยากจะมีลูกกับคุณ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวคุณซิว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้นะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะ ตัวของคุณกลายเป็นไพ่เจ็ดดาบ พอเจ็ดดาบลงในฝั่งของคุณแม่หมอมองว่าคุณต้องมีอะไรบางอย่างแล้วที่คุณอาจจะบอกเขาไม่ได้ มันเป็นอะไรเกี่ยวกับการกระทำลับหลัง หรือเป็นสิ่งที่บอกเขาไม่ได้ในลักษณะอย่างนั้นนะคะ คืออะไร คุณมีอะไรกับเขา คุณมีอะไรกับเขา มันมีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่มันเป็นสิ่งเร่งด่วนที่คุณจะต้องทำอ่ะ เรื่องคอขาดบาดตายอ่ะ คุณอาจจะมีเรื่องอะไรที่ปกปิดเขาก็ได้ในบางเรื่อง บางคนบางคนน่ะ แม้ว่าจะเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย แต่ว่าในเรื่องของหนี้สินหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องเฉพาะส่วนบุคคลน่ะ มันเขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนตัวเนาะ ที่เราอาจจะไม่ได้บอก แต่แม่หมอมองว่าในฝั่งของคุณตอนนี้คุณน่าจะมีอะไรบางเรื่องที่คุณจะต้องทำเร่งด่วน หรือเรื่องนั้นเข้ามาคับขันในชีวิตของคุณ และทำให้คุณน่ะต้องทำอะไรลับหลังเขาในทิศทางที่คุณน่ะอาจจะไม่ได้บอกเขานะ ไม่ได้บอกกับคนที่เป็นครอบครัวหรือคนที่สร้างครอบครัวคนนี้ แต่ใดๆก็ตามสิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะ มันขึ้นเป็นไพ่สี่ไม้เท้า อะไรเอ่ยจะทำลับหลัง อะไรเอ่ยที่จะทำเร่งด่วน อ่า มันได้ตั้งแต่ว่าพอขึ้นสี่ไม้เท้าเนี่ยคุณกำลังจะทำเซอร์ไพรส์อะไรเขาหรือเปล่าในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย กำลังจะทำเซอร์ไพรส์อะไรเขาหรือเปล่าในในเรื่องของงานพิธีหรือว่าเซอร์ไพรส์ในเรื่องของวันสำคัญก็ได้ของใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เขาหรือเปล่าที่คุณกำลังแอบทำอยู่แล้วไม่ได้อยากให้คนคนนี้รับรู้ แต่ใดก็ตามอะไพ่มันขึ้นสวยอยู่ค่ะว่าทางฝั่งของเขา เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เขารัก คุณเป็นคนที่เขาอยากสร้างครอบครัวอยู่ด้วย หรืออาจจะสร้างครอบครัวร่วมกันแล้ว แต่ของคุณอะตอนขึ้นต้นมามันขึ้นมาแบบปริศนาหน่อยว่าคุณมีอะไรทำลับหลังเขานะ และเป็นเรื่องที่คุณกำลังเร่งกำลังมุ่งเป้าจะทำด้วย ซึ่งสิ่งที่คุณจะทำนั้นปลายทางก็คือเป็นทิศทางของการที่ สร้างครอบครัวสร้างฐานะเซอร์ไพรส์แต่งงานอะไรแบบเนี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วยังไงต่อพลังงานสามารถกลับข้างกันได้นะคะ เพราะมันเป็น random เนาะมัน vice vice versa ได้นะ มันเป็นทิศทางว่า เอ่อ ไพ่แปดดาบลงในฝั่งของเขา ในอดีตคนคนนี้ หรือว่าปัจจุบันก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่ คุณกับเขาเคยรักกันมาก่อน แต่ว่ามันเป็นทิศทางว่า เขาตัวเขาเองในอดีตเขาอาจจะมีปมในเรื่องของความรักที่ไม่ดีก็ได้นะ เพราะว่าแปดดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะขังตัวเองอยู่ในพื้นที่เห็นไหมคะ และดาบลายล้อมรอบตัวเขาเลยนะ ปิดหูปิดตาผูกไม้ผูกมือในลักษณะนี้ เขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาก่อน ความรักที่มันสร้างความเจ็บปวดให้กับเขา เขาอาจจะเคยมีรักแท้ในหัวใจของเขาอ่ะครั้งหนึ่ง แล้วก็ ไอ้รักแท้ที่เขาคิดว่าจะมีนั่นน่ะ ต้องเป็นคนที่มาก่อนคุณนะรักแท้ที่เขาจะมีนั่นน่ะกลายเป็นว่ามันเป็นพิษกับชีวิตของเขา อาจจะโดนหักหลัง อาจจะโดนอะไรที่มันเจ็บปวดทำให้คนนี้กลายเป็นคนกลัวความรักก็มี คุณเคยเห็นไหมคนที่กลัวความรักทั้งๆที่โหยหาความรัก เนี่ยไพ่มันบอกว่าตัวเขาเขารักคุณนะเขาอยากมีความรักที่มันเติมเต็ม อยากสร้างครอบครัว อยากมีลูก อยากเป็นทิศทางของการแต่งงานใช้ชีวิตด้วยกันน่ะ แต่ทำไมในสำรับของวันนี้มันกลายเป็นว่าคุณเป็นฝ่ายต้องแอบทำอะไรลับๆล่อๆเขา การแอบทำเนี่ยไม่ได้แปลว่าสิ่งไม่ดีนะ เพราะไพ่ที่ขยายมันเป็นแบบลักษณะเหมือนกับว่าเหมือนจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหรือเซอร์ไพรส์ทำอะไรบางอย่างในวันครบรอบของเขา หรือเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่บอกถึงความเป็นรากฐานว่าเราจะอยู่เคียงคู่กันหรือเราจะเป็นครอบครัวกันอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่คุณกำลังแอบคิดจะทำอยู่ ในขณะที่จริงๆคนคนนี้ก็รักคุณมากอยากจะสร้างฐานะอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณแต่ดันมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีต ก็เลยแม่หมอก็เลยเอ่อ assume เอาว่าเขาเป็นคนกลัวความรักหรือเปล่า มันจะมีมนุษย์ประเภทนี้ด้วยที่ อยากมีความรักโหยหาความรัก แต่พอความรักดีๆมาถึงชีวิต กลายเป็นว่าเจ้าสาวที่กลัวฝน เจ้าชายที่กลัวฝนเคยเห็นไหม พอมันมีความรักดีๆเข้ามาในชีวิตเขากลับปฏิเสธ ที่ปฏิเสธไว้ก่อนไม่ใช่อะไรเลย เขาอยากได้ความรักนะ แต่เขาปฏิเสธ เพราะในอดีตเขามีหัวใจที่เจ็บปวด แล้วมันเป็นภาพจำว่าถ้าเกิดเขาจะมีความรักดีๆกับอีกครั้งนี่คือเขากลัวเจ็บปวดอะมันก็จะเป็นการปฏิเสธออกมาเพราะไม่อยากเจ็บปวดไง แต่จริงๆโหยหาไหมโหยหาอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วเขาเป็นยังไงต่อ เนี่ยค่ะ อ่า ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ เป็นทิศทางของคนที่คุณน่ะ คุณรักเขามาก คุณกอดเก็บเขา เขาคือคนที่คุณรัก คุณเห็นไหมคะ อันต่อค่ะ คุณรักเขา คุณกอดเก็บเขา เขาก็รักคุณ คุณก็รักเขา แต่เหมือนกับว่าคนคนนี้ พอเริ่มรู้ตัวว่าอยากสร้างครอบครัวกับคุณ เริ่มอยากจริงจัง แต่อีกส่วนหนึ่งของเขา เขาเริ่มรู้สึกถอยห่างคุณหรือเปล่า คุณถึงต้องลงมือเองแบบเนี้ย <coughs> เพราะว่ามันเป็นทิศทางว่าคุณก็อยากถนอมเขานะ แต่กลายเป็นว่าตัวของเขาอ่ะ เหมือนกลับไปสู่ทิศทางเดิมอีกครั้ง คือการกักขังตัวเอง การไม่กล้าให้ตัวเองมีความรักอะไรแบบเนี้ย มันเลยเห็นภาพถึงคุณเป็นคน take action ซะเองอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าชายเจ้าสาวที่กลัวฝนน่ะ แล้วไงต่อ เขาปิดกั้นค่ะ เอ้ย เป็นคนที่กลัวความรักอะ แต่อยากมีความรัก เขาปิดกั้นความรักไง คือเขาห่างคุณไปเองไหม แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้อยากรักคุณนะ เขารักคุณมาก เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ แต่เขาผลักคุณออก เพราะว่าเขากลัว เขากลัวเจ็บปวดอีก แต่ในขณะเดียวกันแม่หมอเห็นถึงทิศทางคุณพยายามที่จะเป็นฝ่ายรุกเขาเอง อะไรแบบนี้ในลักษณะที่สร้างฐานะสร้างครอบครัวหรือว่า อ่า เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหรือวันครบรอบอะไรก็ได้ของพวกคุณเนี่ยในลักษณะที่แบบนี้อยู่ร่วมกันแบบนี้ เนี่ยคุณกลายเป็นว่าคุณเป็นคนเริ่มต้นซะเอง เพราะคนคนนี้เขาพอมาถึงจุดที่รักมากอยากสร้างครอบครัวมาก แต่เขาอะมีปม ปมที่มันเป็น เป็นปัญหาในหัวใจของเขาอะที่มันเจ็บปวดอะ เขากลัวที่จะสูญเสียความรักไปเลยกลายเป็นคนผลักคุณไปซะเองแบบเนี้ย คุณเลยต้องลงมือเองนี่เองนะ เราจะเห็นถึงทิศทางว่าทำไม ทำไมคนคนนี้ถึงได้เป็นแบบนั้น เขามีปมในใจในอดีตค่ะ นี่เห็นป่ะ มิน่าล่ะ เขา ไพ่แปดถ้วยเขาวางถ้วยไว้ข้างหลังแต่เขาเลือกที่จะหันหลังเดินจากคุณไปทั้งๆที่ยังรัก แต่สำหรับวันนี้มันเป็นทิศทางว่าคุณรับรู้ว่าคนคนนี้เขาเคยมีรอยบาดแผลที่มันบาดเจ็บ ในหัวใจเขา แล้วมันเป็นทิศทางว่าเขากลัวความรักมันจึงเห็นภาพว่า เมื่อเธอเดินออกคุณเลย take action เองซะเลยนะมันเป็นการเหมือนกับ คุณกำลังทำให้เขาเชื่อมั่นได้ว่าคุณจะไม่เป็นเหมือนกับความรักที่ผ่านมาที่มันเป็นรอยบาดแผลในชีวิตของเขาในอดีตนั่นเองนะคะเอ๊ะวันนี้เป็นเรื่องราวใหม่ๆนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Oracle หน่อยว่าไพ่ Oracle เล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ อย่างหนึ่งนะคือคนคนนี้แม่หมอมองว่า เขากลัวหลายๆเรื่อง กลัวการที่จะไม่มีคุณกลัวการที่มีกันและกันแล้วชีวิตมันจะไปรอดไหมการเงินการทองอะไรแบบนี้เขาเป็นคนที่เก็บตัวเองแล้วก็ลงโทษตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดแบบ อ่า ลงโทษตัวเองและเป็นคนที่ขี้กลัว อืมทั้งๆที่จริงๆอะเขาอยากสร้างสัมพันธภาพแล้วก็อยากมีทุกอย่างให้พร้อมอยากมีทุกอย่างพร้อมที่มันเป็นทิศทางที่ดีๆในชีวิตของเขาอะแต่เขาเป็นคนที่พอจะมีจริงๆแล้วกลับกลัวแต่ในขณะเดียวกันอะทิศทางของคุณแม่หมอมองว่า คุณไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตเอ่อการใช้ชีวิตมันน่ากลัวแบบนั้นคุณมองว่าถ้าเกิดว่าต่างคนต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันได้เนี่ยการเอ่อคำว่าอนาคตอะคุณไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงแต่สิ่งหนึ่งที่คุณรู้คือวันนี้มันมีกันและกันแต่ตอนนี้ กลายเป็นว่าพอจะจริงจังขึ้นมาเขากลับถอยห่างเขากลับถดถอยลงไปจาก ความเจ็บปวดในอดีตที่มาทวงถามเขาจนทำให้คุณน่ะต้องเป็นคนตามเขาซะเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะทิศทางของคุณน่ะคุณมองว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอนาคตมันคือมันไปด้วยกันก็ได้นี่นาอะไรแบบเนี้ยสิ่งที่คุณกำลังจะทำคือมันเป็นความมั่นคงหรือว่ามันเหมือนกับจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนคนนี้เขาเกิดการเชื่อมั่นได้ว่าเฮ้ยความรักครั้งนี้มันไม่เป็นเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาของเขาคนนี้หรอกนะเพราะว่าสำหรับตัวคุณคุณมองว่า อ่าการที่คุณพยายามเป็นคน take action ซะเองหรือตามเขาเอง เพราะ คุณไม่ได้รู้สึกแบบเหมือนอย่าง ทิศทางที่ในอดีตคนคนนี้เขาเคยเจอนะคะตัวของเขาถอยหลังจริงๆเขาหนีห่างจากคุณจริงๆมันเป็นมันเป็นลักษณะของการที่ ขอเขาทำใจขอเขาตั้งตัวก่อนมันเป็นความเจ็บปวดที่กลัวจะก้าวนั่นเองนะคะจริงๆคนทั้งสองคนรักกันนะเนี่ยไพ่วันนี้มันไม่ได้เป็นไพ่เลิกลานะเนี่ย ตัวของเขาเองกลัวในเรื่องของความลำบากตัวของเขาเองกลัวในลักษณะของการที่พาคุณไปไม่รอดแล้วก็กลัวบาดเจ็บกลัวเสียใจจากทิศทางของความรัก อันนี้คือทิศทางที่คนคนนี้เขาเป็นนะแต่ตัวของคุณนะคุณพร้อมแล้ว คุณบอกว่าทุกอย่างอะต้องใช้เวลามันต้องสร้างไปด้วยกันมันไม่ได้แปลว่าจะต้องมานั่งรอความพร้อมอะไรแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องเสียใจไปล่วงหน้าอันนี้คือทิศทางที่คุณกำลังจะสื่อสารให้คนคนนี้เขารับรู้นะคะแต่คนคนนี้ตอนนี้แม่หมอว่าเขาเขานิ่งไปเลยนะทั้งๆที่เขารักคุณน่ะรักจนอกจะระเบิดอยู่แล้วอะแต่ว่า มันเป็นความกลัวจาก จากประสบการณ์เก่าในอดีตของเขาที่มันไม่ดีค่ะนะ ตอนนี้ที่แม่หมอเห็นอยู่ว่าคุณเหมือนกับรอจังหวะที่จะทำอะไรบางอย่างเลย คุณกำลังจะเซอร์ไพรส์อะไรเขาหรอ เซอร์ไพรส์วันเกิด เซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน หรือเซอร์ไพรส์อะไรหรอคะ บอกเล่ากันได้นะ เนี่ย ถ้าเกิดคนสองคนนะนะ รู้สึกตรงกันก็คือเดินหน้าต่อเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะเลยในความสัมพันธ์นี้นะ เพียงแต่ว่าต้องใช้ความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากๆ คนหนึ่งมีรอยบาดแผลที่มันเจ็บ แล้วก็มันเป็นภาพจำที่เขากลัวอะไรแบบนี้ เขาอาจจะเคยซึมเศร้ามาก่อนจากเรื่องของความรักก็ได้ แต่ตัวของคุณแม่หมอมองว่าใจคุณพร้อม ใจคุณเต็มมากกว่า เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นเพียงคนเดียวที่จะเยียวยาความกลัวและความกังวลของเขาเหล่านั้น ในลักษณะของการก้าวไปด้วยกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราดูในไพ่พรหมญาณหน่อยว่าครูบาอาจารย์จะสรุปว่ายังไงนะ แม่หมอขอสามใบ การตื่นรู้ การที่เราทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ มันจะทำให้เหมือนกับก้าวผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันได้นะคะ ไพ่เทพพระพฤหัสเป็นไพ่ครูบาอาจารย์ค่ะ ไพ่ของการตื่นรู้ ไพ่ของการรู้ตัว รู้ตัวอยู่เสมอ การเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะ เรื่องราวที่ผ่านมาสำหรับเขามันเป็นเรื่องราวที่มันเจ็บปวด เพราะมันจบแบบว่าน่าจะจบไม่สวยอะ จบแบบตายสนิทเลยอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับเขาจองจำความรู้สึกตัวเองเหมือนถูกพิพากษานั่นแหละว่าตัวของเขาไม่ดี ตัวของเขาไม่น่าจะสร้างครอบครัวได้ ไม่น่าจะมีใครได้ หรือไม่น่าจะมีรักที่ดีได้ มันเลยทำให้พอเวลามีรักดีๆเข้ามาทักทายใจเขาจริงๆ พอเวลาจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ขึ้นมาจริงๆ ที่มันเป็นทิศทางจริงจังอย่างที่เขาอยากให้เป็น แต่ความกลัวของเขาเลยทำให้คนคนนี้เลือกที่จะหยุดมันเอาไว้ตรงนั้น หรือว่าเดินถอยห่างทั้งๆที่ใจก็เจ็บและใจก็โหยหานะ ส่วนตัวของคุณที่แม่หมอเห็น อ่า ครูบาอาจารย์แม่หมอบอกว่าให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ให้คุณเดินหน้าต่อไปเลย ไม่สำคัญหรอกว่าใครจะเป็นคนเริ่ม แต่สำคัญว่าคนทั้งสองคนน่ะมีความเข้าใจในเหตุผล ในตัวตน ในปมของแต่ละคนมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าเข้าใจจุดสิ้นสุดของเขาในอดีตมันจะนำไปสู่เป็นเหมือนพระอาทิตย์ได้ คือเป็นในลักษณะของการที่เริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีกว่าได้นั่นเองนะคะ โดยครั้งนี้อาจจะต้องมีคุณเป็นผู้ชักนำเขาแล้วนั่นแหละนะไม่รู้วันนี้เป็นเรื่องราวของใครเนี่ย เรื่องราวใหม่กริบเลยนะเนี่ย ไม่เหมือนทุกครั้งเลยนะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ